โพสต์งานวันนี้นะครับ ขอคนละ1โพสต์นะครับ งานแสดงวันนี้เป็นงานที่วง จัดใส่แทนงานเจ้าภาพที่เลื่อนไป ขอความร่วมมือทุกๆคนช่วยโพสต์ด้วยนะครับ งานวันนี้เป็นงานวัดนะฮะที่หลวงพ่อเพิ่งจะ confirm กัน แบบด่วนๆเลยนะฮะ หลายคน บ่มั่นใจนะฮะก็ให้มั่นใจนะฮะแล้วก็ให้มานะครับผมวันนี้ที่บ้านบะอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ มาเลยอาด ไผว่าข่อยบ่อาบน้ำโอ้ยมูเจ้าอย่าไปเสือเด้อเห็นบ่นี่ข่อย ตื่นเช้ามาข่อยก็อาบน้ำ รถฮุนไดป้ายแดงไม่รู้ว่ารถใครมันอยู่ที่รีสอร์ทครับรีสอร์ทนี้ดูดีมากเลยนะฮะเนื้อที่ประมาณ3ประมาณไร่เศษหรือ2ไร่หรือเปล่า นะครับเป็นแบบเป็นสไตล์ loft แล้วก็เป็นบริเวณแบบ เงียบๆโล่งๆนะครับ ใครมีดาวฟรีเดี๋ยวทุกคนอย่าลืมเช็คนะครับบางคนมันอาจจะได้ดาวฟรีจาก Facebook ใครมีดาวฟรีส่งมาให้หน่อย มอฟฟี่กับส่งโหลด เดินทางต่อนะครับผมก็จะไปจัง